โลกเข้าสู่สภาวะวิกฤต สงคราม ไวรัส มาตามนัด ไทม์ไลน์แห่งหายนะ เมื่อดาวอังคารสามโคจรเข้าราศีมังกร ดังได้เคย อธิบายเรื่องการโคจรของดวงดาวไปบ้างแล้ว การโคจรเข้าราศีมังกรของดาวอังคารสาม ซึ่งนับเป็นครั้งที่สองในสถานการณ์โควิด ซึ่งในครั้งแรกนั้นมีดาวพฤหัสห้าประธาน แห่งสุภเคราะห์คอยคุมเกมอยู่ ถึงกระนั้นชาวโลกก็กระอักกระอ่วนกันไม่น้อย ในครั้งที่สองนี้ดาวอังคารสามเข้ารวมกำลังกับหมู่ดาวบาปเคราะห์ อันมีดาวเสาร์ในราศีมังกร ดาวมฤตยู และดาวเกต รวมสี่พลัง แต่เป็นพลังด้านมืด หรือดาวบาปเคราะห์ ซึ่งเป็นการรวมกำลังแบบมีกำลังจริงๆ เพราะดาวเสาร์นั้น มีสถานะเป็นดาวเกษตรในราศีมังกร ถือว่ามีพลังมาก ดาวอังคารสามนั้น มีสถานะเป็นดาวมหาอุดในราศีมังกร ถือว่ามีพลังสูงสุด เท่าที่อังคารจะมีได้ ดาวคู่นี้ถือเป็นดาวคู่บาปเคราะห์ที่ร้ายแรงยิ่ง รวมกันส่งพลังถึงดาวมฤตยู ในราศีเมษ และค่อยๆร่วมทวีคูณพลังงานให้มากขึ้น ในสถานการณ์แบบนี้ทำนายได้เพียงอย่างเดียว คือชิบหายกันเป็นตามๆกัน ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คำนวณโดยคร่าวๆ ตามปฏิทินดาวมหานาที ดาวอังคารจะโคจรเข้าราศีมังกร ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามนาที ตามเวลาประเทศไทย และจะโคจรเป็นเวลา สามสิบเก้า วัน ซึ่งในระยะดังกล่าว ดาวพฤหัสจะโคจรแบบวิปริต นั่นก็คือการเดินเร็วผิดปกติ อยู่ในฤกษ์เพชฌฆาตของราศีกุม อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดในระยะนี้ ความวุ่นวายของโลกและในเมืองบางกอกจะเกิดถี่ขึ้น และมันไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ในห้วงวิกฤตโควิดด้วย และในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ รัสเซียเคลื่อนกำลังพลเข้ายูเครนแล้ว พอถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ก็มีการใช้อาวุธถล่มกัน เร็วกว่าเวลาที่ดาวอังคารจะย้ายราศีสองวัน ซึ่งโดยหลักการทำนายของโหราศาสตร์ ท่านให้บวกลบกันย้ายราศีของดาวไว้บ้าง แต่ในบทความนี้ขอทำนายไปตรงๆ วันนั่นแหละ ผิดพลาดไปก็คงเป็นผลจากการคำนวณ ซึ่งจะคลาดเคลื่อนไปบ้าง ท่านผู้ฟังก็จงใช้พิจารณาและเรียนรู้ที่จะเผื่อเวลาหากจะนำไปใช้ในชีวิตจริงไว้ด้วย หวยสงครามไปออกที่ยูเครน แต่ในภูมิภาคอื่นๆ ก็ยังคงต้องระวังไว้ด้วย ส่วนเมืองบางกอกนั้นกลิ่นอายของความวุ่นวายเริ่มบังเกิดแล้ว บนท้องถนนที่สงบเงียบมาได้นาน ก็เริ่มมีการชุมนุมกลับมา ในระยะเวลา สามสิบเก้า วันตามกำหนด จะเกิดความวุ่นวายตามมาอีกมากมาย ในพม่า ก็จะเกิดความรุนแรง และจะเกิดขึ้นอย่างหนักหน่วงอีกครั้ง ส่วนทางด้านสหรัฐอเมริกา ประเทศก็ยังคงปั่นป่วนวุ่นวาย แม้จะออกมาแหกปากโวยวาย ในทำนองตีปราหน้าโซ ดักคอรัสเซียเรื่องสงครามยูเครน ก็แทบไม่มีผลอะไร จนคว่ำบาตรก็มี แต่บาตรทะลุ หาได้มีใครเกรงกลัวไม่ ในอนาคตอันใกล้ นักมหาอำนาจอเมริกัน จะต้องประสบปัญหาขนาดใหญ่ เรื่องนี้จะไว้ว่า อีกบทความหนึ่งเมื่อถึงเวลา จำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศไทยทะยานมาระยะหนึ่ง และเมื่อการทำงานก็จะเริ่มสถิติใหม่ให้ระทึก ก็ขอให้ระวังตัวกันไว้ให้มาก และจากข่าวสารต่างๆก็จะเห็นว่าทุกประเทศ เริ่มวิกฤตใหม่อีกรอบด้วยกันทั้งนั้น แม้แต่ประเทศที่ฉีดวัคซีนเทพกันคนละสองเข็มสามเข็ม ก็หนีการระบาดไปไม่พ้น ในช่วง สามสิบเก้า วันนี้แหละ จะได้เห็นข่าวใหญ่เกี่ยวกับไวรัสในหลายประเทศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ โลกจะยังคงวิกฤตด้วยเหตุผลต่างๆอย่างต่อเนื่อง ช่วงสงกรานต์ก็จะมีเหตุระทึกให้อกสั่นขวัญแขวนกันไปตามๆ ใกล้ๆเวลาดังกล่าวแล้วค่อยๆมาว่ากัน เท่าที่เรื่องราวมันเกิดขึ้นตอนนี้ ก็แทบจะม้วยมรณากันไปแล้ว ท่านที่ทำการค้าหรือธุรกิจ ยังคงจะต้องเหนื่อยหนักไปอีกยาว คำแนะนำคือตรวจดวงชะตาตัวเองเสียก่อน ที่จะคิดลงทุนหรือสวนกระแสอะไร ดวงโลกกับดวงคนนั้น จะว่าไปที่เกี่ยวข้องกันมันก็มี และที่ไม่เกี่ยวมันก็มี ในยามสงครามมีเศรษฐีเกิดใหม่ได้ และในยามสงบ คนรวยอยู่ดีๆก็เจ๊งได้เช่นกัน เรียกได้ว่าดวงใครดวงมัน กรรมใคร กรรมมัน ขอให้โชคดีกันทุกท่าน และขอย้อนมาถึงสามโหรไทย ที่ได้ชี้ถึงดวงเมืองปี หกห้า วิกฤตอาจสูญเสียบุคคลสำคัญ หวั่นการเมืองแรงซ้ำรอยพฤษภาทมิฬ แนะแก้เคล็ดรัฐบาลยุบสภา ด้านเศรษฐกิจยังไม่กระเตื้อง โรคระบาดยังทรงตัว เตือนภัยพิบัติน้ำท่วม ดินถล่ม ปี หกหก ถึงจะดี ขณะที่ดวงบิ๊กตู่มีเกณฑ์ถูกขับไล่พ้นตำแหน่ง ถูกเพื่อนแทงข้างหลัง ด้านบิ๊กป้อมอาจโดนขุดเรื่องทรัพย์สิน ระวังบริวารสร้างความแตกแยก ส่วนบิ๊กป๊อกจะกลายเป็นดาวเด่นทางการเมือง แต่ถูกเพื่อนเก่าเล่นงาน หลังจากที่ผ่านพ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่นานมานี้ คนไทยก็ต้องเผชิญกับปัญหาอย่างหนัก ทางเรื่องโควิด สิบเก้า ซึ่งระบาดรุนแรงและปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำ ดังนั้นเมื่อก้าวเข้าสู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลายคน จึงอยากรู้ว่าดาวดวงบ้านเมืองในปีเสือนี้จะเป็นอย่างไร รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ จะมีบารมีมากพอที่จะนำพาคนไทย ฝ่าวิกฤตไปได้หรือไม่ ในส่วนของดาวเมืองปี สองพันห้าร้อย นั้น บรรดาหมอดูชื่อดังก็ต่างทำนายทายทักกันไว้ดังนี้ ทางด้านอาจารย์พินโยพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ได้พูดถึง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวมฤตยู จะโคจรอยู่ตรงราศีเมษซึ่งเป็นดวงเมือง ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมปี หกห้า และจะยกเข้าสู่ราศีพฤษภ และโคจรอยู่ในราศีพฤษภ มีการโคจรเดินหน้าไปจนถึงระยะ หนึ่ง องศา สิบสี่ ลิบดา ในวันที่ สิบห้า กันยายน และจะโคจรถอยหลังข้ามราศี เข้ามาสู่ราศีเมษอีกครั้ง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี หกห้า โดยจะโคจรถอยหลังเดินหน้า ตรงราศีเมษ ถึงวันที่ แปด มีนาคม ปี หกหก เนื่องจากดาวมฤตยูเป็นดาวปาปะเคราะห์ จะให้โทษมากกว่าคุณ จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ ดาวมฤตยูจะทำลายสิ่งเก่า และนำไปสู่สิ่งใหม่ได้ มฤตยูเป็นดาวเจ้าเรือน ภพลาภะ ซึ่งหมายถึงรายได้ผลประโยชน์ จะสร้างความมั่นคงให้กับประเทศชาติ และอำนาจฝ่ายปกครองของประเทศ ดาวมฤตยูอยู่ราศีนี้ตั้งแต่ปีห้าเจ็ด คือเมื่อ หกถึงเจ็ด ปีที่แล้ว ทำให้ประเทศเกิดความเปลี่ยนแปลง คสช.อำนาจ นำมาสู่การปฏิรูปประเทศ แต่ในปีหกห้า ดาวมฤตยูจะสัมพันธ์ร้ายกับดาวบาปเคราะห์หลายๆดวง ดังนั้นตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงเจ็ดกรกฎาคมปีหกห้า รัฐบาลจะได้รับความเสียหาย เกิดความอับโชคแก่สุขภาพอนามัยของประชาชน จะเกิดความไม่พอใจ กรรมกรชาวไร่ชาวนา จะลุกขึ้นชุมนุมประท้วง มีการนัดจุดงาน คนไม่พอใจกฎหมาย มีการปฏิบัตินอกกฎหมาย เกิดความแตกแยก เกิดกบฏ เกิดรัฐประหาร เกิดความเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ โชคร้ายจะมีต่อรัฐบาล รัฐสภาไม่ราบรื่น อาจเกิดอาชญากรรมร้ายแรง ดาวเสาร์โคจรครบรอบ สามสิบ ปีจะมีเรื่องร้าย ราหูเป็นบาปเคราะห์จึงนำภัยพิบัติความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง สูญเสียบุคคลสำคัญหรือบุคคลระดับสูง ทำให้ประเทศเกิดอุบัติภัย ภัยธรรมชาติ ทั้งดินน้ำลมไฟ ประเทศจะเกิดปัญหาหลายอย่างก่อให้เกิดความวุ่นวาย ใช้เวลาหนึ่งปีครึ่ง จากนั้น สิบสอง ราศีหรือหนึ่งวัฏฏะใช้เวลา สิบแปด ปี ซึ่งถ้าหากย้อนดูเมื่อ สิบแปด ปีที่แล้ว ปี สองห้าสี่เจ็ด จะพบว่าเกิดสึนามิครั้งใหญ่ คนไทยตายไปถึง เจ็ดพัน คน สูญเสียคุณพุ่มเจนเซ่น พระโอรสของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา ดังนั้นจึงต้องระวัง ดาวอีกดวงคือดาวเสาร์ ซึ่งเป็นประธานไฟบาปประเคราะห์ โดยในปี หกห้า ดาวเสาร์จะโคจรอยู่ในราศีมังกร อยู่ไปตลอด หก ปี ซึ่งราศีมังกรเป็นดวงชะตาที่สิบ ที่จริงพระเสาร์ได้มาตรฐานที่ดี เป็นเกษตรหมายถึงความมั่นคงเป็นปึกแผ่น ปกติจะอำนวยผลดีให้กับผู้ปกครอง ผู้ปกครองมีความเข้มแข็ง แต่ในปี หกห้า ดาวเสาร์ในราศีมังกร จะเล็งดาวจันทร์ในราศีกรกฎ พระจันทร์หมายถึงประชาชน ทำให้ประชาชนมีความเห็นขัดแย้งกับรัฐบาล อีกทั้งพระเสาร์บางช่วงจะเป็นกาลกินี จึงยังความอับโชคให้กับรัฐบาล ทำให้รัฐบาลไม่ได้รับความนิยม ขาดการสนับสนุน รัฐบาลอาจจะแพ้คะแนน หรือประสบความล้มเหลวในการเลือกตั้ง และที่สำคัญจะสูญเสียชนชั้นสูง และเกิดความยุ่งยากทางการเมือง วงรอบของดาวเสาร์อยู่ที่ สามสิบ ปี สามสิบ ปีจะโคจรมาอยู่ตรงนี้ครั้งหนึ่ง หากย้อนไปเมื่อที่แล้ว คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็จะพบว่าเกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ สูญเสียชีวิตประชาชน เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง มีการเปลี่ยนนายก จากพลเอกสุจินดาคราประยูร นายกรัฐมนตรี ที่มาจากผลพวงของการรัฐประหารของรสช.มาเป็นนายอนันต์ปัญญารชุน และย้อนไปอีก สามสิบ ปี คือปี สองพันห้า สมัยรัฐบาลของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ซึ่งเป็นรัฐบาลเผด็จการ ทำให้นักศึกษาประชาชนไม่พอใจ และหนีเข้าป่า จัดตั้งกองทัพปลดแอก เพื่อชิงอำนาจรัฐ นำไปสู่การปราบปรามที่รุนแรง บาดเจ็บล้มตาย หลังเกิดวาตภัยที่แหลมตะลุมพุก จอมพลสฤษดิ์เสียชีวิต อำนาจถึงถ่ายเทมายังจอมพลถนอมกิติขจร และย้อนไปอีก สามสิบ ปี ในปี สองสี่เจ็ดห้า เกิดปฏิวัติสยาม เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มาเป็นระบบประชาธิปไตย จากนั้นก็เกิดกบฏบวรเดช สมเด็จพระปกเกล้า ทรงสละราชสมบัติ ซึ่งก็พบว่าทุก สามสิบ ปีของรอบดาวเสาร์ จะเกิดปัญหาใหญ่นำไปสู่ความเปลี่ยนแปลง ดังนั้นรอบนี้ก็ต้องระวังว่าจะเกิดปัญหาและความรุนแรง โดยเฉพาะช่วงที่ดาวอังคารโคจรเข้ามาสัมพันธ์ ซึ่งมีสามช่วงที่ต้องระวัง ว่าจะเกิดความรุนแรงทั้งอุบัติเหตุทางการเมือง ภัยธรรมชาติ ดังนั้น รัฐบาลต้องหาวิธีผ่อนคลาย เพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรง เช่นปรับครม.หรือยุบสภา เลือกตั้งใหม่ จะให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย อาจารย์พิญโยกล่าว